มันมันหมดลูกค้ามาเราให้ดูกุ้งนะ สภาพแบบนี้นะ ซื้อได้ไหมในราคาเท่านี้นะถ้าเขาซื้อได้ก็โอเค แต่เราก็จะแจ้งเขาว่านี่คือกุ้งค้างคืนนะ ไม่ใช่กุ้งตายวันนี้ สวัสดีค่ะ ชื่อติวนะคะ มาจากร้านกุ้งทองกุ้งไทยลาดย่ากาญจนบุรีค่ะ เปิดมาเข้าปีที่สามแล้วค่ะ ที่ร้านเรานะคะ จะขายกุ้งเผา กุ้งเป็น เผาให้ฟรีพร้อมน้ำจิ้ม ถ้าเขาชอบแบบแห้ง เราก็จะเผาไฟอ่อนให้มันนานหน่อยไฟอ่อน แต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้แบบสะดุ้งไฟเลย เราก็จัดเต็มไฟแรงเลย แต่กินได้เหมือนกันหมดค่ะ เพราะว่าของเราเป็นกุ้งเป็น มันจะไม่ได้ค้างคืน หรือว่าถ้ามันมันเป็นกุ้งค้างคืน เราก็จะลดราคาให้อยู่แล้ว เราจะไม่ได้ขายในราคาที่เราขาย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ กุ้งของร้านเราถ้าซื้อกุ้งเป็นหรือว่ากุ้งน็อกไปเนี่ยสามารถจะทำเป็นเมนูกับข้าวได้ โดยที่เราจะคิดเพิ่มเป็นกิโลละห้าสิบบาท แล้วก็จะทำกับข้าวได้สองอย่าง เอาไปต้มยำ เอาไปทอดกระเทียม เอาไปทำอะไรก็ได้คือในหนึ่งกิโลจะได้สองเมนูค่ะ เพิ่มอีกห้าสิบบาท ก็ข้างร้านของเรานะคะ จะเป็นร้านส้มตำค่ะ ชื่อร้านตำนัวยกครกเขาก็จะมีส้มตำมีเมนูละยำเมนูลาบ มีทั้งหมดเลย เราก็สามารถจะนั่งกินที่ร้านเขาก็ได้ หรือว่าจะสั่งมานั่งกินที่ร้านเราก็ได้ค่ะ กุ้งที่ร้านเรานะคะ เราจะขายตัวหลักๆอยู่ที่ประมาณสามไซส์ ก็คือจะเป็นไซส์ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยเบอร์หัวก็จะอยู่ที่แปดถึงสิบตัวโล ราคาจะอยู่เริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทถึงสี่ร้อยบาท ก็ขึ้นลงตามราคากุ้ง ส่วนไซส์สิบสองถึงสิบห้าตัวโลนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีตัวเมียไข่ปนหัวแก้วก็สองร้อยบาทถึงสามร้อยแล้วแต่ว่าจะมาเล็กมาใหญ่อะค่ะ กุ้งของเราเป็นกุ้งจากบ่อที่เราเลี้ยงเองนะคะ ก็เราก็จะมีบ่อที่เราเลี้ยงกุ้งเองอยู่ด้วยประมาณ สามสี่ บ่อ ร้านเราจะมีโปรโมชั่นมาตลอดนะคะ ถ้าสนใจก็ให้ ลอง add เฟซบุ๊กกุ้งทองกุ้งไทยได้เลยค่ะ บางช่วงที่เราขายถูกนี่ถูกมาก บางช่วงที่เราแจกเราก็แจกจริงๆ ตอนนี้นะคะ สามารถจะซื้อกุ้งเราได้ทั้งสามสาขา เพราะเราเปิดสามสาขาแล้วค่ะ ก็จะมีสาขาใหญ่นะคะ อยู่ตรง สี่แยกไฟแดงลาดย่าก็เลยจากไฟแดงมาตรงมาเส้นศรีสวัสดิ์นะคะ จากไฟแดงมาสามร้อยเมตร ร้านเราอยู่ทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็จะมีตอนเย็นที่ตลาดค่ายสุรศรี แล้วก็สาขาสามจะเปิดอยู่ที่ตลาดสดหนองบัวหลังเซเว่นที่เปิดใหม่ติดถนนใหญ่ค่ะ เปิดทุกวันไม่มีหยุดนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวันไม่ได้หยุดเลย พิกัดของทางร้านเรานะคะ ถ้าเป็นสาขาใหญ่นะคะ จะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงลาดย่า มาทางเส้นเขาชนไก่ค่ะ คือจากไฟแดงมาจับจากไฟแดงมาแค่สามร้อยเมตรค่ะ ร้านอยู่ทางซ้ายมือ หน้าร้านจะมีกุ้งตัวใหญ่ มีรองสีแดง จะมีชื่อร้านว่ากุ้งทองกุ้งไทยเป็นป้ายสีดำค่ะ ส่วนตลาดสาขาที่สองตลาดสดค่ายสุรศรีนะคะ จะอยู่ในตลาดสดค่ายสุรศรีเลยค่ะ ด้านหลังเซเว่นค่ะ และสาขาสามจะเปิดอยู่ที่ตลาดสดหนองบัว ตลาดสดเปิดใหม่นะคะ อยู่อยู่ด้านหลังค่ะ ร้านกุ้งทองกุ้งไทยจะอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วเรามีโอกาสแผนว่าในปีสองปีนี้เราจะเข้าไปทำในเมืองด้วยค่ะ ก็ฝากร้านด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ